สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการเซฟไฟล์แบบ 3 มิติอย่างไรนะคะ ให้ดูในแบบ PDF ได้ และเราก็จะมาสอนวิธีการเปิดดูแบบ 3 มิติในไฟล์ PDF ด้วยค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ให้เราไปหน้าแบบ 3 มิติของเรานะคะ ที่เราต้องการเซฟเป็นไฟล์ PDF เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปหาปุ่มไอคอนเซฟค่ะ แล้วก็กดเลือกลงมาค่ะ มันจะมี Save Save As แล้วก็ Save All นะคะ ให้เรากด Save As ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการได้เลยค่ะ เราอยากวางไฟล์ของเรานะคะ ไว้ในโฟลเดอร์ไหน เราก็เลือกวางไว้ในโฟลเดอร์นั้นได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มองหาปุ่มที่เขียนว่า Save as Type นะคะ เพื่อที่เราจะเปลี่ยนนามสกุลไฟล์ของเราให้เป็นไฟล์ PDF ค่ะ แล้วเราก็มองหา .pdf นะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็กดเลือกเลยค่ะ ให้มันเป็นนามสกุล .file pdf นะคะ เพื่อที่เราจะเปิดดูเป็น PDF ได้ ให้เพื่อนๆสังเกตข้างล่างนะคะ มันจะมีปุ่มที่เขียนว่า Save as 3D PDF ไว้นะคะ ให้เพื่อนๆติ๊กหน้าปุ่มนั้นเลยค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็กด Save ได้เลยนะคะ แล้วก็ไฟล์ประมวลผลนิดนึง เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ยุบไฟล์ที่เราทำไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาเปิดไฟล์ที่เราเซฟเป็น PDF ไว้ว่ามาหรือเปล่า เนี่ยค่ะ มาแล้วนะคะ จากนั้นให้เราคลิกขวาที่ไฟล์ที่เราเซฟไว้เลยนะคะ แล้วเราก็ไปมองหาคำว่า Open with แล้วก็มองหาโปรแกรม Adobe อะค่ะ ที่สามารถเปิดไฟล์ PDF ได้ แล้วเราก็คลิกเลยค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ มันจะขึ้นเป็นกระดาษเปล่า ไม่ขึ้นอะไร ให้รอสักครู่หนึ่งแล้วมันก็จะมี option ให้เราเลือกค่ะ จากนั้นให้เราคลิกที่ option เลยค่ะ แล้วมันก็จะมีตัวเลือกอยู่ 2 ตัวเลือกก็คือ Touch this document one time only กับ Touch this document always ให้เราเลือกแค่ Touch document one time พอนะคะ แล้วไฟล์มันก็ยังไม่มาใช่ไหมคะ ยังขึ้นรูปเปล่าๆอยู่ ให้เราคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะ ไฟล์ก็จะขึ้นมาแล้ว และเราก็สามารถดูไฟล์อันนี้เป็นแบบ3มิติได้เลยค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะเพื่อนๆ ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ